สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาดูเกม Jazzpunk ก่อนขอแนะนำตัวกันนะครับ ผม Zemaki คือ Jazzpunk นี่เป็นเกมอินดี้ที่เห็น สำนักหลายสำนักให้คะแนนรีวิวไว้สูงสูงใช้ได้เลย เลยมาลองกันดูดีกว่า สนามบิน เห็นว่าเกมนี้มันจะมีเป็น mission ย่อยๆไปเรื่อยๆครับ พอ mission แรกก็จะเป็นสถานที่นี้คือจะไม่ใช่เป็น Open World มันจะเป็น Open World ย่อมๆในแต่ละ mission คล้ายๆคล้ายๆกับ Dishonored แต่ว่า map อาจจะแคบกว่านิดหน่อย รู้สึกว่าเป็นเกมที่ art มาก คือเท่าที่ลองเล่นดูก่อนหน้านี้แล้วเหมือนแบบว่า มันเป็นโลกที่ เริ่มมีหุ่นยนต์เข้ามาเป็นโลกเหมือนยุคอนาคต ตอนนี้เราอยู่ในโลกยุคอนาคต ที่มนุษย์อยู่ร่วมกับหุ่นยนต์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น mission แรกให้ดูครับ ว่าเกมเป็นยังไง สนใจไปหามาลองเล่นได้ ใน Steam มีขายอยู่ intro นานใช้ได้ แต่ก็ขอข้าม intro ไปก่อนแล้วกันถ้าทางจะนานมาก โอเค มาต่อกันเลยดีกว่า เหมือนเราจะอยู่ที่สนามบิน โอเค ฮะ เราออกมาจากกระเป๋านี่เหรอ ทางเดินดูสลัวสลัว กล่องอะไรเนี่ย I'm just a box leave me alone เออ เฮ้ย กล่องพูดได้ด้วยวะ มันบอกว่ามันเป็นกล่อง อย่าไปยุ่งกับมัน โอเค ได้ ไม่ยุ่งก็ได้ อืม หืม
Sit down, honey. The director will be right with you.
นี่คือตัวคนเหรอ มันบอกให้นั่ง sit down honey อ่ะนั่งได้ อืม มีหนังสือด้วย
The director is ready for you.
อะไรวะเนี่ย Leader Disgustive Organ อันนี้คือหุ่นยนต์ใช่ไหมเนี่ย Playbot ไม่ใช่ Playboy ฮะแต่เป็น Playbot โอเค อาจจะเป็นหนังสือ18บวกซ่อนหุ่นยนต์ก็ได้ เออ อ่าอันต่อเข้าไปนี้แล้วกัน
The director will see you now.
คุยได้ไหม โอเคครับ director อยู่ข้างในสินะ
Please, have a seat. We've much business to discuss.
โอเคให้นั่งอีกแล้ว มีอะไรอยู่ตรงเก้าอี้ด้วยวะเนี่ย หยิบออกได้ป่ะเอ้ยเอ้ยมีอะไรด้วย เออ เออ แบบเอาหมากฝรั่งใต้โต๊ะมากิน ตกบกมาก ตัวให้นั่งเหรออ่ะนั่งก็ได้
Basically, we need you to infiltrate the Soviet consulate.
เขาเรียกว่าจงใจให้โดนแกล้งสินะ ขอ option นิดนึง เหมือนเมาส์มัน invert แปลกๆออกกันนี่หว่า
They've taken some of our important technology, and it's imperative that we get it back in the right hands.
ก็คือมันจะไปให้เราไปที่
As per usual, here's your missional subscription.
ตึกนี้ แล้วก็ไปเอา
Don't take too many.
เหมือนอะไรสัก อย่างด้าน
If you need me, I'll be in the wine cellar.
ขวามือนั่นเอา มาให้มัน The Data เหมือนเป็นฮาร์ดดิสก์สักอย่าง ฮะอ้าวอ้าวไปไหนแล้ววะ อ้าว หาจู่ก็นอนเอาอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ Take one capsule every mission or until reality is sufficiently augmented คือภารกิจหนึ่งให้ กิน1เม็ด โอเค อ่ะกิน กินเลยไหมอ่ะกิน เออ เหมือนกินยาแล้ว แล้วเราก็เริ่ม mission เลยเหรอ โอเค งงง Jazzpunk มาถึงแล้วที่นี่ที่ไหน โอเคของที่ต้องการอยู่ในตึกนี้ แต่เราจะเข้าไปยังไง ขอสำรวจดูรอบๆกันดีกว่า เฮ้ย
Do I have something on my face?
มันถามว่ามีอะไรอยู่บนหน้าของมันไหม มีสิ เต็มที่เลยครับพี่ ฮะเอาต้องมาเขี่ยออกให้มันอีก อ่ะ วัน นั้น
Okay, I love you, bye-bye.
เมื่อกี้คือมือเราเหรอวะนะโอ้โห เห็นแล้วแอบตกใจ โอเค love you bye bye กินไก่ต่ออีกต้องเอาไก่ออกไหม อ่ะคุยไม่ได้ละ หืม เอ้ยเอ้ยมีอะไรที่ข้างหลังคุยไม่ได้ เออ
Believe in yourself.
อ๋อโอเคเป็นหุ่นยนต์ไขลานสินะมึง
Best friends forever.
โอเค best friend forever
I know where you sleep at night.
เออ มันบอกว่ามันรู้ว่าเรานอนที่ไหนเออช่างมันไปละ เฮ้ย โอเค President บอกว่า robot เป็นสิ่งที่ดี หุ่นยนต์เป็นสิ่งที่ดีโอเค ช่างมันเฮ้ยขวางทาง อ้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจเดินเฉยๆโอเคบอกไอ้แอมโอเคโอเคไม่ต้องช่วยสินะ หืม เห็นอะไรแวบๆมันคือหุ่นยนต์
I'll calibrate your sensor for $1.
เออ
Am I turning you on?
มันต้องการ เงิน อ๋อมันเป็นหุ่นยนต์ เซ็กซี่นี่เอง
I'll reboot when I want.
เอ้ยมีอะไรในถังขยะด้วย ตลับเกม Jazzpunk โอเค
It's all about the jazz, man.
โอเคครับ
I got a partition, goes like this. Diddle bop, diddle bop, doop bop, doop bop, dee.
โอเคอุ้ยเงินอุ้ย
Whoa, you crazy.
เอาเงินได้ด้วยโอเคกู crazy สวัสดีมีเงินแล้ว ทำอะไรอุ้ย อุ้ย
Thanks, sugar.
อุ้ย เอ้าสรุปมันคือ เออ ตัวเราก็เสร็จไวแท้ ติดใจติดใจขออีกรอบ
Whoa, you crazy.
เอ้ยนางหนูขออีกรอบ ยังไม่เสร็จเลย อ่ะ
Thanks, sugar.
<laughs> ตลกว่ะ พอละ มีอะไรอีกไหมสวัสดี คุยไม่ได้ หืม Congratulations you are the อะไรเนี่ย1032เป็นผู้เล่นที่1032ที่กดคุยกับถังขยะเออดี ไอ้สัส ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไร เข้าได้ไหม น่าจะไม่ได้เอ้ยอุ๊ยอุ๊ยมือเรา เออ ไม่มีใครเปิดเลย โอเค จู่ๆมือมันก็ออกมาเอง สวัสดีครับพี่
I'm pretty sure you stole my laptop.
เฮ้ย มันบอกว่าหาว่าเราขโมยโน้ตบุ๊กมัน
You gotta get your own peanut butter. The government. You gotta look behind you.
เอ๊ะมองข้างหลัง อ้าวอ้าว อ้าวไปไหนแล้ววะ อีหอย พิซซ่า เอ๊ะ โจติงพิซซ่าเอออ้าว อ้าว ที่ไหนเนี่ยอ้าวอุ้ยเมฆเป็นเห็ด เออ